ขอดนตรีประกอบด้วยครับเพื่อความสุนทรีในการประกอบอาหารนะฮะ
ได้ค่ะ
ขอดนตรีประกอบนะครับ เป็นอะไรดีฮะเลดี้กาก้าเหรอครับ <laughs> เอาเพลงอะไร เพลงเรานี่แหละนะฮะ จันบิวนิดนึงบอกรายละเอียดหน่อยครับตอนนี้จันบิวสอนอะไรที่ไหนยังไงนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีโครงการอะไรที่น่าสนใจถ้าเกิดคนทั่วไปเขาอยากไปเรียนไปอะไรบ้างเนี่ยต้องไปโอนเน็ตอะไรกับเขาไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะก็ของดิวจะ
<laughs> ยังไงบ้างครับ
อยู่ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะเป็นหนึ่งโครงการในนั้นค่ะคือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตอะมีหลายโครงการที่เกี่ยวกับอาหาร
ครับ ครับ
ในส่วนของดิวจะเป็นโครงการที่ว่า ผู้ที่อายุ18ถึง60ปีขึ้นไปอะค่ะ
18 ถึง 60โอ้กว้างมาก
กว้างมากแต่ถ้าเกิน60อะค่ะถ้าอยากทำอาหารแล้วก็ร่างกายแข็งแรงได้
ครับผม ให้พาลูกมาด้วยหรือพาหลานมาช่วย <laughs> ฮะ
นะคะก็สนใจวันว่างเสาร์อาทิตย์หรือช่วงปิดเทอมค่ะติดต่อไปทางโรงเรียนการอาหารหรือว่า
ครับ
search อินเทอร์เน็ตอะค่ะ
ครับ
ไปได้เราก็จะมีหลักสูตรสอนทำอาหารเป็นอาหารยุโรปอาหารไทยอาหารเอเชียเบเกอรี่ของว่างไทย
ครับ อื
อาหารว่างจีนเรามีหลายอย่างค่ะเราสอนเป็นภาษาอังกฤษด้วยญี่ปุ่นก็ได้ค่ะเยอรมัน
ม ครับ ต่างชาตินะครับนิยมมากนะผัดไทยต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ yes
ตอนนี้มามัสมั่นอีกแล้วนะครับ
yeah ใช่ค่ะ
เริ่มมาสนใจอาหารไทยหลายๆชนิด
เพราะว่าถ้ามีเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยค่ะพาไปตลาดน้ำและสนามหลวงต่อข้าวสาร
ครับ ครับ อืม
ถ้าเขามาทุกปีทุกปีเบื่อที่โรงเรียนจะมีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะเป็นชาวต่างชาติ10
อืม ครับ
กว่าปีแล้วค่ะแกจะมาทุกปีเพื่อมาเรียนอาหารไทยอย่างเงี้ย
ครับ แต่แกไม่ได้มีครอบครัวที่นี่ใช่ไหมฮะถึงต้องมาทุกปี
เราก็จะ แก
ออกมาทำอาหารสนใจเรื่องอาหาร
แกชอบค่ะแกมาแกทุกปีแกจะต้องมาเที่ยวเมืองไทยแล้วแกบอกว่าแกจะมานะขอแกเรียนแกเรียนจนทางโรงเรียนจะไม่มีอะไรสอนแล้วแกก็ยังจะมาอยู่
ครับ อืม ครับ ครับโอ้โหนะฮะแกน่ารักมากนะครับ
แกน่ารักนะคะลองดู แล้วก็หลักสูตรราคาก็ ถ้าเป็นระยะยาว3 เดือนนะคะตกอาทิตย์ละ1วันก็จะราคาอยู่ที่15,800แต่คือมาตัวเปล่านะคะคุณโก้
ครับ ครับคือเรามีอุปกรณ์ให้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะมาตัวเปล่า
นะครับมีเบรกให้มีกาแฟมี ข้าวกลางวันให้ทานด้วย
ใช่ค่ะมีแบบนี้ให้เลยแล้วเราก็จะสอนด้วยว่าอาหารเนี่ยค่ะทำให้อร่อยทำให้อร่อยแล้วถ้าเราจะทำปริมาณมากๆเนี่ยทำยังไงถึงยังอร่อยอยู่ด้วย
ครับ โอ้ บางทีมันไม่เหมือนกันนะครับการทำอาหารเพื่อรับประทาน1จาน1ถ้วยกับการทำเพื่อที่จะเป็นหม้อนะครับเพื่อจะเลี้ยงคนจำนวนเยอะเนี่ยมันก็มีวิธีการ
ใช่
มีที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรายืนเกะกะผู้แข่งขันแล้วล่ะครับ
รู้สึกเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะลง
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าดีกว่านะฮะ
ได้ค่ะกระเทียมอะค่ะกระเทียมอยู่ในน้ำพริกไม่มีที่ไหนเขาใส่เปลือกนะคะ เห็นนะคะ
<laughs> เอาแล้วมีเคล็ดลับมาเพิ่มแล้วใส่เปลือกกระเทียมไปด้วยจะได้มีกากใย
มีลืม อ๋อค่ะให้
<laughs> ไอ้ยะนะฮะมีหลายอย่างนะครับ
ค่ะ ก็จะบอกนิดนึงอะค่ะอัตราส่วนในการใส่อะนะคะ
ครับ
อย่างพวกกระเทียมดองมันเป็นเครื่องเทศมันเป็นของดองที่มีกลิ่นฉุนรุนแรงเราใส่เพื่อพอรับกลิ่นอย่าใส่เยอะ
ครับ อืมฮะฮะ
นะคะมันมีเทคนิค
ครับเป็นเทคนิคนะฮะ
แล้วก็ระวังด้วยนะคะในการทำอาหารมันมีมีดของคมเกี่ยวข้องอะค่ะระวังได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
ครับ ครับผม โอ้ทางนี้เน้นเสียงนะครับทีมที่4แล้วเน้นเสียงนะเริ่มมีกกกักกกกักมา
นะคะ
พอเล่นจังหวะก่อนเลยนะครับ
อ่า
พอบอกว่าหนุ่มๆเขาจะไปฟังตามบ้านนะว่าเสียงครกบ้านไหนเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะเริ่มมีเสียงดังขึ้นมาแล้ว
ใช่ ทุกทีมเสียงน่ารับประทานนะคะ
นะครับดูลีลานะครับ
เดี๋ยว
จริงๆถ้ายิ้มไปด้วยผมว่าช่วยเรื่องรสชาตินะครับ
นะคะ
ถ้าคนทำเครียดมาก <laughs> รสชาติมันจะออกมายังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ได้
ยิ้มยิ้มไว้สบายใจนะครับทำแบบ
ค่ะ
สบายๆชิลๆนะ
นะคะเหมือนคุณโก้คะวันนี้เรามีแชมป์เก่าด้วยเมื่อวันพฤหัสอะค่ะดิวมาเหมือนกันแบบเนี้ยแต่เป็นการทำตำส้มตำ
ครับ ครับผม
นะคะเรามีแชมป์เก่ามาด้วย เหมือนมารักษาแชมป์หรือมาคว้าแชมป์เพิ่ม
นะฮะ
ลองดู
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ทีมที่5ทำให้มันสั่นสะเทือนอยู่นะครับ <laughs> ผมยืนไปผมก็ตัวสั่นไปรู้สึกจะออกแรงทั้งหมดในชีวิตนะฮะเพื่อให้มันแหลก <laughs> ไปข้างโกรธอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าใส่แรงเต็มที่เลย โอ้โหนะเอาซะแหลกเลยนะฮะ กลับไปเจอกัน เฮ้ย โอ้ใส่อารมณ์ไปเต็มที่เลยนะฮะ
เดี๋ยว
บางทีไม่ต้องเวลาตำน้ำพริกไม่ต้องนึกถึงหน้าใครก็ได้นะครับ <laughs> นึกถึงหน้าที่เราคนที่เรารักดีกว่าอย่าคนที่เราเกลียดนะเดี๋ยวแรงมันจะแหลกไปซะก่อนนะ
ค่ะ ใช่ ก็กระเทียมไทยอะค่ะกระเทียมไทยกลีบเล็กอะค่ะถ้ามันแกะลำบากบางทีเขาจะเอาไปแช่น้ำก่อนแกะแต่ว่า
ครับ เทคนิคนะครับเคล็ดลับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเทคนิคของดิวอะค่ะคือดิวจะตบให้มันแตกแล้วก็ตัดขั้วออกมันก็จะง่ายเพราะว่าเราไม่ได้เอากระเทียมเป็นกลีบสวยแล้วแล้วมันก็จะเร็วด้วยอะค่ะ
ครับ คือเราไม่ได้ต้องการความสวยงามของกลีบกระเทียมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมวิธีในการปอกมันออกมาได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเน้นความสวยงามนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องรีบนะครับผมต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องรีบนะครับ
ไม่ต้องรีบค่ะ
เราสบายๆนะครับ
สบายสบายถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่มได้เลยนะฮะ
ได้นะคะ
<laughs> กินมื้อเย็นพอดีนะครับชิลๆสบายๆนะครับ
ได้ มีถุงให้ใส่กลับบ้านด้วยไปอวดคนที่บ้านค่ะ
เราแข่งแบบสบายๆไม่ต้องรีบนะครับผม กลัวเรื่องของมีคมนะฮะเรื่อง
ค่ะ
อะไรต่างๆเราไม่รีบนะครับ
ค่ะ
จะเห็นลีลานะครับดูทั้งลีลาประกอบด้วยนะครับ ดูความใส่ใจในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบนะครับการประกอบอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะก็เวลาตำน้ำพริกอะค่ะถ้าสังเกตทีมสองค่ะคุณนาคนนี้ชำนาญดูเลยเขาจะเอามือป้องป้องนี่เพราะว่าไม่ให้มันกระเด็นช่วยระดับหนึ่งนะคะเป็นเทคนิคเหมือนกันเห็นไหมคะ
กับ นี่นะฮะ ใช่ครับ นะฮะ
บางคนไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเป็นเทคนิคแต่รู้ว่าต้องทำมันก็คือ
อัตโนมัติก็มีเหมือนกัน
ใช่มันก็คือเป็นสิ่งที่เราวิจัยมาแล้วอะนะคะ
ครับ ยังมีอีกหลายๆร้านที่อยู่ทางด้านหลังนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการวิจัยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากสกวนะครับแล้วก็ออกมาเป็น Product ให้เราได้นำไปใช้กันเพราะบางทีเนี่ย ความถนัดของแต่ละคนหรือว่าความรู้ในเรื่องของประโยชน์ของแต่ละสิ่งเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนสนใจอยู่แล้วเขาต้องการที่จะไปให้สุดทางนะครับสกวก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนนะครับพิจารณาแล้วเหมาะสมออกเป็นประโยชน์สกวก็ให้ทุนแล้วก็ร่วมกันสนับสนุน ทำการวิจัยนะครับและได้ผลออกมาก็มาเป็นประโยชน์ร่วมกันไม่ใช่เฉพาะแค่ภาคธุรกิจนะครับอย่างน้อยเนี่ยคนไทยเราก็ได้มีโอกาสได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ หรือ ภูมิปัญญาเหล่านั้นนะครับสิทธิบัตรหรือว่า ความคิดต่างๆเหล่านั้นที่ได้ผลมาจากการวิจัย ท่านอื่นอยากไปต่อยอดก็ได้นะครับติดต่อแล้วก็พูดคุยกับทางสกวได้เลยนะครับอาจจะไปทำเป็นสิ่งนู้นต่อหรือว่าจะไปพัฒนาต่อทำได้นะครับทำได้ งานนี้เราก็ต้องการให้ประชาชนทุกๆคนนะครับที่เป็นคนไทยนี่ได้รู้ว่าประโยชน์ต่างๆนั้นเป็นของเรานะครับเราได้เห็นงานวิจัยในนิทรรศการทั้ง9โซนของเรา แล้วแต่ใครจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ประโยชน์เนี่ยเป็นของทุกๆคนเพียงแต่ว่าใครจะเอาไปใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องของปูม้านิ่มนะฮะหลายท่านอาจจะเคยทานปูนิ่ม อันนี้มีปูม้านะครับนี่มีการวิจัยแล้วก็เป็นปูนิ่มได้เหมือนกัน นะครับเชิงธุรกิจอาจจะทำเป็นร้านทำส่งรับส่งในเขตตำบลหมู่บ้านของตัวเองอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครสนใจเรื่องของไก่ใครจะไปเพาะพันธุ์ไก่เนื้ออร่อยรสชาติดีเลี้ยงง่ายนะครับ ปลอดโรคอย่างเงี้ยนะครับก็ไปศึกษาไปสอบถามได้คุณค่าใหม่ไก่พื้นเมืองนะครับก็ไปดูได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
นะคะ
ตกลงคู่ที่5เริ่มสงสัยกันแล้วเมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปยังนี่จะใส่อีกรอบแล้ว <laughs> จะออกมาหวานเจี๊ยบเลยไหมครับ ใส่แล้วแน่นะ หรือยังไม่ใส่จะใส่แล้วนะ เอานะครับ เริ่มมีรสชาติเนี่ย
นะคือบางทีการ
โอ้คู่ที่ 2นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ขา
อาจารย์เบลครับ
ใช่ค่ะเหมือนเทคนิคเยอะมากแล้วก็
นี่นะฮะ เยอะนะครับ
ถูกต้องอ่ะดูแล้วแบบว่าท่าทีเขาทะมัดทะแมงค่ะ
ครับผมนะ
แล้วก็บางทีการทำอาหารค่ะไม่ใช่แค่เป็นฝีมือของแม่ครัวหรือผู้ใหญ่เด็กๆก็ช่วยเราได้ค่ะ
ครับ นะฮะ
ค่ะให้เด็กๆช่วยเด็ดผักอะไรก็ได้ให้เขามีส่วนร่วมเขาจะได้อยากทานอยาก
เดี๋ยวนี้ก็ ใช่ครับ ให้เขามาใกล้ชิดได้ใช้เวลาว่างที่อยู่ร่วมกันนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเยาวชนนะครับหรือว่าคนในบ้านก็มารวมกัน
ทาน ใช่ค่ะ
ก็เป็น
ใช่
กิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวทำอาหารด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ เราจะได้ มีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเยอะแยะมากมายด้วย
ใช่ค่ะ
เวลาทุกวินาทีที่เราว่างอยู่มันมีค่านะครับจริงๆแล้วหลายคน
เราใช้ร่วมกันได้
ใช่ครับ
นะคะ
คนที่เคยไปทำงานวิจัยเนี่ยนะครับหลายคนก็ อย่างเด็กๆเยาวชนเนี่ยยุววิจัยของเรานะครับไปทำงานในพื้นที่ได้มีโอกาสไปรู้จักกับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยครับ เขาไปทำงานเนี่ยปรากฏว่าเราไม่ได้บอกเขาหรอกว่าเขาจะต้องเป็นยังไง